ค่ะน้อยบอก นี่คือหนึ่งหนึ่งปาฏิหาริย์ที่ครูต้องการสร้าง และครูว่าครูสำเร็จแล้วนะ <laughs> แต่มันมันดีขึ้นอีก มันจะยิ่งดีขึ้นกว่านี้อีก โอ้โห มีตรงไหน โอ้โห ดู ฉันภูมิใจในตัวเอง <laughs> ได้เห็นตัวเองแล้วก็ภูมิใจในตัวเอง โอ้โห รูปร่างอย่างเงี้ย Miss Universe ยังอายนะจ๊ะ ใช่ป่ะ นี่สร้างมาแล้วเนี่ย สร้างมาเองอะเนี่ยหุ่นเนี้ย ภูมิใจจริงๆเลย อ่ะ กลับมาต่อตรงนี้ค่ะ ทุกคนจะมีสมาธิเรียนไหม หน้าก็ต้องดูใช่ไหมหน้าก็ดึงดูดเหลือเกิน โอ้โห ยังจะมา เอล เอส อีก คุณนี่ ไม่มีสมาธิเรียนแล้ว <laughs> อ้าวกลับมาต่อตรงนี้อ่ะเดี๋ยวปิด เอล เอส สักนิดนึงดีไหมเดี๋ยวคุณไม่มีสมาธิเรียน <laughs> เดี๋ยวขอขออ่านคอมเมนต์หน่อยสิ <laughs> ขำไหมเนี่ยคุณหยอกเล่นเนี่ยฮะ ขำหน่อยแล้วขำหน่อยแล้วอยากให้ยิ้มอยากให้หัวเราะนะคะ คุณรู้ไหมครูครู ครูมุ่งมั่นนะคะเพื่อคุณขนาดไหนเนี่ยคุณได้เปลี่ยนตัวเองนะเนี่ย คุณได้เปลี่ยนตัวเองขนาดนี้นะ คุณต้องการเป็นตัวอย่าง นะคะ คุณต้องการเป็นตัวอย่างของคนที่ทำธุรกิจรวย มีความสุขเติบโตทางด้านจิตวิญญาณพบความสุขทางจิตใจ สุขภาพดีแข็งแรงร่างกายยอดเยี่ยม เซ็กซี่ คอนเซ็ปต์ของครูคือ Happy Sexy Millionaire ว้าว อยากได้ไหม Happy Sexy Millionaire ปีนี้นะ พวกเราต้องเป็นแบบนี้ Happy Millionaire บางคนอาจจะเป็น millionaire ได้แต่ไม่ happy บางคนเป็น millionaire แต่ว่าโอ้โหร่างพังไม่เอา เราต้องเอาทั้ง happy ก็คือมีความสุขเซ็กซี่ก็คือ แอล เอส อย่างเงี้ย ผู้ชายก็เป็นซิกแพคขึ้นมาเลยนะคะ
ตลอหนึ่งตลอสองวสิบสืบสวนบีบีศูนย์ศูนย์หกเจ็ด
แล้วก็ millionaire รวยค่ะ มีความสุขสงบใจทุกด้านต้องได้ กลับมากลับมาตรงนี้
ตลอหนึ่ง ตลอสอง
เมื่อกี้พูดค้างไว้เมื่อไหร่จะสอนจบสมการนี้ ตื่นใช่ไหมตื่นมา คิดแบบเดิมได้ชีวิตแบบเดิม แต่ถ้าตื่นมาคิดแบบใหม่ นี่ นี่คือที่ที่เราต้องการไป คิดแบบใหม่ได้ชีวิตแบบใหม่ อันนี้ค่ะ ที่เราต้องการ ดอกจัน ทีนี้ คิดแบบใหม่คืออะไรทำยังไงให้เราคิดแบบใหม่ ตรงนี้แหละ คือสิ่งที่ครูพูดถึง เมื่อตอนต้นไลฟ์ คุณใช้สิ่งนี้ค่ะ จินตนาการ คุณใช้จังหวะนี้ ตื่นขึ้นมา ไม่อนุญาต ให้ความคิดเดิมๆหลักฐานเดิมๆเรื่องเดิมๆที่ไม่ชอบ เข้ามาในหัว ฉันไม่อนุญาต ฉันรู้แล้ว พูดพร้อมครูนะพูดตามครูนะ ฉันรู้แล้ว ฉัน เป็นผู้ควบคุมชีวิตฉันเอง ฉันคือผู้สร้างชีวิตฉันเอง และฉันสร้างมันผ่านจินตนาการของฉันเอง ดังนั้นตื่นเช้ามาฉัน จะไม่ยอมเป็นเหยื่อ ความคิดเก่าๆที่มันไร้คุณภาพ อีกแล้ว ฉันจงใจ ที่จะสร้างชีวิตใหม่ดังที่ฉันปรารถนา ต่อไปนี้ทุกเช้าตื่นมาจงใจจินตนาการถึงชีวิตที่คุณต้องการ ถ้าคุณมัวแต่คิดเรื่องเดิมคิดถึงปัญหา คุณสร้างสรรค์ ชีวิตคุณจะเหมือนเดิมไม่มีวันเปลี่ยนแปลงสามปีที่แล้วเป็นยังไงเป็นเหมือนเดิม ปีที่แล้วเป็นยังไงปีนี้คุณจะได้แบบเดิม แต่ถ้าปีนี้คุณต้องการชีวิตแบบใหม่ ชีวิตแบบที่ กูขอสักทีวะ โอ้โหคนสวยคนสวยไม่อยากพูดคำนี้เลยฉันขอสักทีไม่ได้นะคะมันไม่เข้ากับหน้าครูปีปีนี้คุณต้องเปลี่ยนคำใหม่ไม่เอาคำพูดแล้วละไม่เข้ากับหน้า ไม่ว่าจะอินแค่ไหน <laughs> ฉันขอสักที ปีนี้แหละ ฉันจะเปลี่ยนชีวิตฉันแบบสามร้อยหกสิบองศา และฉันรู้ด้วยว่ามันไม่ได้ยาก โอ้โห ขนลุก เธอเธอตื่นเต้นกับฉันไหมเนี่ยฉันสอนเองฉันตื่นเต้นเองฉันตื่นเต้นคนเดียวปะเนี่ย นี่คุณตื่นเต้นคนเดียวนะ <laughs> มีใครตื่นเต้นกับครูไหมอ่ะ ตื่นเต้นใช่ไหมแซมตื่นเต้นใช่ไหมครูตื่นเต้นมากเลยนะคุณรู้ปะเนี่ย ทำไมชีวิตเรามันง่ายแค่ปลายนิ้วอย่างนี้อ่ะ ฉันว้าวุ่นอ่ะไหนใครว้าวุ่นอยู่บ้าง <laughs> ใครว้าวุ่นกับชีวิตมานานแล้วบ้างพิมพ์เจ็ดเจ็ดเจ็ด ขอขอสัมภาษณ์หน่อย ใครว้าวุ่นกับชีวิตตัวเองมานานแล้วพิมพ์เจ็ดเจ็ดเจ็ดหน่อยค่ะ ขอเช็คเรตติ้งนิดหนึ่ง ใครว้าวุ่นกับชีวิตตัวเองมานานแล้วพิมพ์เจ็ดเจ็ดเจ็ด ว้าวุ่นมานานแล้วแล้วอยากเปลี่ยนแล้วจ้าอยากเปลี่ยนสักทีแล้วอยากมีชีวิตที่มันเลิศ จะเปลี่ยนจากว้าวุ่นไปเป็นวิ้งวับอ่ะขอวิ้งวับไม่เอาว้าวุ่นแล้วอ่ะ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ปีนี้พวกเราจะไม่ว้าวุ่น ไม่ ปีนี้พวกเราจะวิ้งวับแวววาว จดจดไปนะ ชีวิตฉันปีนี้จะวิ้งวับแวววาว โหเธอครูขนลุกครูพูดจริง ครูตื่นเต้น หนึ่งหมื่นคนที่ครูนี่กำลังสร้างครูนี่ตื่นเต้น ดีใจมากเลย ขอบคุณไอเดียนี้จากจักรวาลมาก อยู่ดีครูก็ได้รับไอเดียนี้อ่ะ แล้วมันทำให้ครูมีพลังมากตื่นมาทุกวันครูนี่มีพลังแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน หนึ่งหมื่นคนนะทุกคน วิ้งวับแวววาวใช่เปล่า ปีนี้ เลิกวาวุ่นและจะมีชีวิตที่วิงวับแวววาว มันจะเป็นแบบนั้นได้ ตื่นเช้ามาทุกวัน เลิกคิดเรื่องเดิมๆ เพราะเรารู้แล้วถ้าเราคิดเหมือนเดิมเราสร้างสรรค์เราได้ชีวิตแบบเดิม เราต้องการชีวิตแบบใหม่ดังนั้นเราต้องคิดเรื่องใหม่ ทำยังไงคิดเรื่องใหม่ ใช้จินตนาการ คุณกำลังฟังครูถูกคนแล้ว คนเนี้ย โคตรเก่ง เรื่องจินตนาการ ครูรู้ตัวตั้งแต่เด็กเลยนะเรื่องเนี้ย ว่าครูเก่งเรื่องจินตนาการ ครูชอบคิดอะไรที่คนอื่นเขาไม่คิดกัน ตอนเด็กๆครูไม่รู้ว่าชีวิตมันสร้างผ่านจินตนาการ แต่พอครูได้เรียนรู้ปุ๊บอะโอ้โหทีนี้กลายเป็นความมัน คุณตื่นเช้ามาถ้าคุณอยากได้ชีวิตใหม่คุณจินตนาการสิ่งใหม่ จินตนาการรูปร่างหน้าตาชีวิตของคุณอะ ที่คุณอยากให้เกิดอะ แบบที่คุณอยากได้อะ เทคนิคของการจินตนาการนะคะ ที่ครูจะสอนให้นี้เป็นเทคนิคส่วนตัวของครู ที่ครูใช้แล้ว work มาก อาจจะไม่ได้มีในหนังสือเล่มไหนนะ เทคนิคที่ครูใช้แล้วมัน work มากแล้วมันนำพาชีวิตให้มาไกล มากๆเวลาที่คุณจินตนาการ อย่าใช้เหตุผล ฟังดีนะ หลายคนโดยเฉพาะคนที่มีการศึกษาสูงๆ ฟังดีๆอันนี้สำคัญเป็นสารถึงคุณเลย โดยเฉพาะคนที่มีการศึกษาสูงๆคุณจะเป็นคนมีเหตุผลเยอะ เหตุผลของคุณอะขวางทางจินตนาการ ถ้าคุณจะจินตนาการให้ได้ไกล คุณต้องไม่ใช้เหตุผล เหตุผลมันเป็นของเก่า จินตนาการคือของใหม่ ถ้าคุณอยากได้ชีวิตชนิดที่ว่าคุณไม่เคยได้พบได้เจอ คุณอย่าเอาเหตุผลมาใช้ในการจินตนาการ คุณต้องปล่อย ให้ความคิดมันมันโบยบิน และถ้าไม่ให้ใช้เหตุผลให้ใช้อะไรรู้ไหม ใช้หัวใจ คิด ดังที่คุณ ใช้หัวใจ คนที่จินตนาการบนเหตุผลจะมีอาการแบบนี้ พอเริ่มคิดเริ่มจินตนาการปุ๊บ จะมีคำว่าแต่ ฉันเรียนมาด้านนี้นะ เริ่มจินตนาการปุ๊บ แต่ ฉันมีสิ่งนี้ที่จะต้องรับผิดชอบนะ คุณฟังครูดีนะ ครูนี่บอกให้คุณใช้หัวใจและไม่ต้องใช้เหตุผลในการจินตนาการ คุณฟังครูดีๆ มันแพงมาก ตอนนี้งานทั้งหมดที่เราทำสิ่งที่เราทำทั้งหมดมันอยู่แค่ จินตนาการ เรายังไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยดังนั้นมันไม่ได้สร้างผลกระทบ ต่อใครทั้งสิ้น มันไม่ได้ทำให้สร้างผลกระทบอะไรต่อคุณพ่อคุณแม่คุณ มันไม่ได้สร้างผลกระทบอะไรต่อสามีคุณ เพราะคุณยังไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย คุณ จินตนาการ ไม่มีใครเดือดร้อนค่ะ ดังนั้นในเมื่อมันเป็นแบบนี้ คุณเต็มที่ไปเลยได้นี่ คุณอยากได้แบบไหนอ่ะเอาดั่งที่ใจมันปรารถนา เต็มที่ได้เลยและมันสำคัญ มันเข้าสู่การ manifest ละ เวลาเราจะ manifest เสกอะค่ะ มันคือความคิดนะ ความคิด ร่วมกันกับความรู้สึก คุณรู้ไหม ครูนี่ผ่านอะไรมาไกลมากเลยนะ ประโยคเนี่ย ครูเรียนรู้ครั้งแรกตอนที่อ่านหนังสือ Think and Grow Rich ความรวยนั้นฟรี ที่อาจารย์ประดิษฐ์แปลออกมา ความคิดบวกความรู้สึกจะเกิดขึ้นมาเป็นความจริง manifest ในจังหวะนี้ที่ครูบอกคุณไง ใช้หัวใจนะที่รัก เมื่อคุณจินตนาการจงใช้หัวใจ หัวใจคืออะไร หัวใจมันคือความรู้สึกไงจ๊ะ เข้าใจไหม หัวใจมันคือความรู้สึก ดังนั้นเมื่อคุณจินตนาการ และคุณจินตนาการ เมื่อคุณจินตนาการอยู่บนเหตุและผลมันไร้ความรู้สึก แต่ถ้าคุณจินตนาการตามหัวใจ ความรู้สึกมันมาร่วมกัน นี่เป็นคำอธิบายที่มันไม่เคย
เจ๊โคตรปลุกระดมเลย สวัสดีครับ นึกว่าจะมีอะไรดีๆให้ฟัง ที่ใดก็พวกแบบ นักพูดสร้างแรงบันดาลใจ นะ แต่ก็ ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไร อินฟลูเอนเซอร์ นักพูดอะนะ แล้วพินเอ็ก <coughs> สวัสดีนะครับ อรุณสวัสดิ์ นะ อยู่กับมิสเตอร์ พี ซี ที อ้าวไปแล้วมั้ง แล้วพินเอ็ก เสียงคุ้นๆ ก็ ดูทรงแล้วเหมือนจะเป็นพวกนักพูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจมากกว่า แต่เขาก็พูดถูกแหละ ถ้าเกิดว่าอยาก เอ่อ ไม่อยากอยู่กับชีวิตเดิมๆ ตื่นมาให้ ให้มีความคิดใหม่ๆ อ่ะ มันก็จริงแหละ ไม่ผิดหรอก ใช่ไหม ติงตะละลิงติงติง วันนี้วันไหว้ปะ ก็ซินเจียยู่อี่นะ ซินนี่หัวใช้ นะ สวัสดีปีใหม่จีน อ้าวไปหมดแล้วมั้ง <coughs> วันนี้ก็ระหว่างไปธุระก็คุยกันไปเรื่อยๆนะสำหรับ สารพัดเรื่อง อยากฟังเรื่องไหนก่อน เรื่องน้องพร หรือว่าจะเอาเรื่องของ ไอ้บางหน้าขาว หรือว่าจะเอาเรื่องของ กะหล่ำปีทอดน้ำปลา เออ นะฮะ ความจริง ยิ่งดูไปแล้วก็ยิ่งนึกตามว่าที่ผ่านมาเนี่ย เรารู้จักกับใครมาบ้างแล้ว เมื่อก่อนหน้านี้เขาเป็นยังไงแล้วทุกวันนี้เขา เขา เขาทำคอนเทนต์ลักษณะไหน ผมก็ยิ่งตลกตัวเอง และยิ่ง มีคลิปเก่าๆที่เราเคย <coughs> เก็บไว้นะฮะว่า ใครพูดอะไรไว้บ้างนะฮะ เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับทุกวันนี้มันก็ยิ่งน่าน่าขำกับบางคนที่พูดจาเก่ง พูดจาฉะฉาน นะด่าชัดถ้อยชัดคำ สารพัดที่จะพรั่งพรูออกมา เอ่อกับฟองน้ำลาย นะ ตอนขึ้นฟาดใครพา <coughs> ใครใครเขาพาเรียกวะ ไอ้คำว่าฟาดน่ะ คำว่าฟาดเนี่ยยิ่งตอนขึ้นฟาดเนี่ยยิ่งโหย พูดจาเป๊ะเป๊ะเป๊ะโชะโชะโชะอ่าเหมือนมีหลักฐานเหมือนเป็นเรื่องจริง เหมือนเป็นเรื่องที่ ชัวร์การันตีได้เลยว่าที่กูพูดเนี่ย คือชัดเจนชัวร์จริงแท้แน่นอนด้วยน้ำเสียง ด้วยลักษณะกิริยา ภาษากาย แต่พอมาถึงทุกวันนี้ อยู่ดีๆก็หายไปนะแล้วก็เหมือนจะ คนที่เคยเข้าไปฟัง นะถ้าใครที่ เป็นคนที่มีความคิดก็จะ จดจำในสิ่งที่มันผ่านมาได้ แล้วก็จะรู้สึกแปลกใจว่าอ้าว ไงอีนี่เป็นอย่างนี้วะไงอีนี่เป็นอย่างนี้วะ นะ แต่ตัวผมไม่แปลกใจหรอกเพราะว่า เราจำทุกคนเราจำทุกคำเราจำทุกท่านที่ ผ่านเข้ามาแล้ว เราเลือกที่จะ จนทุกวันนี้เราต้องบอกว่า ผมเลือกที่จะคบหา นะ กับคนที่ทำช่อง YouTube แต่ละคน เลือกที่จะ ทำความรู้จัก
พระโขนงหนึ่งสองสี่
ซึ่ง บางคนบางช่องเราไม่ควรรู้จักตั้งแต่แรก ไม่ควรคบหาตั้งแต่แรก เพราะว่าบางคนก็ เฮียแล้วเฮียอีกใช่ไหมแล้วพินเอก บางคนก็ พลิกไปพลิกมาบางคนก็เฮียถาวรก็มี เอ้าโทรศัพท์มาอีก งั้นลงก่อนนะโทรศัพท์มา